เขาไม่เขินหรอกเพราะว่าหอมทุกเช้า
แล้วลุงต้อยอยู่กับบาสมากี่ปีแล้วครับ
อยู่มา ห้าสิบปี
ครับ
โอ้ห้าสิบปี
ห้าสิบปี
มีวันไหนที่ห่างกันบ้างไหมคะ
ก็มีก็มีตอนป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้ไปผ่าตัดมาสามเดือนก็
ช่วงนั้นก็ไม่ได้เล่นเลย
ก็ไม่ได้เล่นเลยอย่าโทษนะ
ครับผม
ค่ะ
ให้ดูแล้วก็มันมีเนี่ยใส่ถุงถ่ายอยู่เห็นไหมฮะจะมีรอยอยู่
ครับ
ค่ะเดี๋ยวนะคะถุงนี่คือที่ว่านี่ถุงอะไรคะ
ถุงถ่ายฮะ
ก็คือถุง
ถุงถ่ายอึเนี่ยแหละ
อุจจาระเรา
อุจจาระจะอยู่ในถุงเนี่ย
แล้วเราก็แบกถุงอุจจาระเราไปเล่นบาสเนี่ยนะ
อ่าเนี่ยเราแบกแบกไปเล่นด้วย
นี่พอเห็นพี่ต้อยเนาะพูดถึงบาสเนี่ยตาจะเป็นประกายเลยอะพอพูดอย่างนี้แล้วมีบาสเป็นเพื่อนรักแล้ววันนี้มากับใครดีกว่า
อ่า มากับคู่ชีวิตเนี่ยครับนี่
นี่แหละ
นี่
เนี่ยทุกวันนี้อยู่กันมาสามสิบแปดปีแล้ว
โอ
ผมผมช่วย้เล่าถึงตอนตอนจีบกันได้ไหมครับ
ผมเนี่ยนะเป็นคนที่ไม่เคยจีบผู้หญิงเลย
ครับ
ฮะ
จนกระทั่งทำงานหรืออะไรเนี่ยกระทั่ง
ก็ลุงต้อยเล่นแต่บาสแล้วลุงต้อยจะจีบผู้หญิงเป็น
อ่าเล่นบาสไปอะไรก็เนี่ยกระทั่งถึงอายุยี่สิบสามมึง
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ผมก็ได้งานก็ต้องมาอยู่รังสิต
ค่ะ
ในรั้วบ้านหลังนี้มีสามหลัง
อ่
ครับ
ครับ
า
ผมก็มาเช่ากับเพื่อนเนี่ยแหละ แล้วก็มาเห็นเขา กลับจากทำงานหรืออะไรก็โอ้โหกลิ่นอาหารมันหอมมาก
ใคร
ใครทำคะใครทำ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ทำกับข้าวจนคุณได้กลิ่น
หอมมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงชอบเขาเนี่ยจากกลิ่นอาหารของเขา
กินอาหารก่อนอันดับแรก
อุ้ยตายแล้วนี่เขา
เขาทำอะไรเขาทำอะไรเขาทำอะไร
เสน่ห์ปลายจวัก
วันนั้นแหละ
อ่าอ่า
ก็ทำปลาร้าหล่น
โอ้
เสร็จแล้วผมก็ไปไปบอกคุณยายครับ
แล้วไงคะ
ช่วยขอสาวลูกยายใหม่ชื่อแดงให้ผมให้ผมหน่อย ยายก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ นี่มันเรื่องเรื่องที่เรียกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เออยายก็บอกเออยังไงก็อย่าทำให้ยายเสียนะอะไรเงี้ยนะแกก็อบรมผมทุกอย่างอ่ะบอกยายไม่ต้องเลยครับผมจะใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนนี้ให้
อืม
เรียกว่าตลอดชีวิตของผมแล้วกัน อันนี้พอเช้ามาอือฮาทั้งชายคลองเลย
แล้วแล้วฝ่ายหญิงว่าไงบ้างคะ
เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็เขินๆเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็คุยกันไปเรื่อยนะหลังจากนั้น
คุยนานแค่ไหนคะกว่าที่จะ
ก็ปีก็ปีปีกว่าแต่ระหว่างที่ปีกว่านั้นก็เพื่อให้แม่เขาสบายใจ เราเก็บเงินก็ซื้อทองมาให้แม่ก่อนบาทหนึ่ง
โอ้โห นี่พ่อบุญทุ่มพ่อบุญทุ่ม
มาจำไว้ก่อน
อ่ามัดจำไว้ก่อนมัดใช่ใช่มัด
สายเปย์
อ่าสาย <laughs> ไม่ใช่ สายเปย์มันอีกอย่างหนึ่งผมสายจริงอ่ะ
นี่
นี่ไง สายเปย์ด้วย สายจริง
ไม่ใช่ลงทุน
ถ้าเป็นพูดตามภาษาก็คือทำแต้มไปเรื่อยครับ คืนแรกที่ส่งหอเข้ามา สิ่งหนึ่งที่ทำผมให้ประทับเนี่ยความประทับใจของผมกับแฟนภรรยาคนนี้เขากราบผม
โอ้
เขาฝากชีวิตไว้กับผมอะผมก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังก็อยู่กันมาเนี่ยทุกวันนี้ก็สามสิบแปดปีแล้วผมทำทุกอย่างให้เขา ทำทำแต่ความรัก หลังจากและยิ่งมาป่วยด้วยนะมาป่วยเป็นมะเร็งแล้วเนี่ย ดูแลผมแล้วก็ต้องมานั่งแกะถุง ความสะอาดอุจจาระพุ่งใส่หน้าเขาตลอดอะเพราะว่าทีเรามันจะพุ่งเมื่อไหร่ไม่รู้นะอึเนี่ย พุ่งเข้าใส่หน้าเขา ผมก็เอาผ้าเช็ดบอก อดทนหน่อยนะอะไรเงี้ยแต่มันก็โอ้โหรักษานานมากมะเร็งเนี่ยมันกลายกลายเป็นความรักความผูกพัน
เอาละค่ะวันนี้มาแสดงความสามารถแน่นอนต้องเกี่ยวกับเรื่องบาส
ใช่ก็มาชูดบาส
แล้วถ้าเกิดทำสำเร็จความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ก็คืออยากได้ทุนสักก้อนหนึ่งครับที่ พาภรรยาไปเที่ยวทุกรอบแรงงานมาที่หกสิงหา
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าชีวิตที่เหลือนี่เราควรจะให้ความสุขเขาให้หมดทุกอย่าง
โอ้โ
มัน
ครับ
ห
มันมันเป็นชีวิตที่หลงเหลืออยู่ที่เราจะจะจากไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ขอพาเที่ยวอย่างเดียวเลย
ครับ
ขอพาเที่ยว
ไม่ต้องห่วงถ้า
อ่า
ครับ
ทำได้
เราทำได้
ที่นี่จัดให้
อ่า
ฟาร์มจระเข้ไปนอนให้คุ้มเลย
เลือกที่
มีเรื่อง
ต้อยครับ ภารกิจแรกของเราคืออยากรู้ว่าพี่ต้อยชูตต่อเนื่องได้กี่ลูก
ได้ครับ
พร้อมนะครับ เตรียมตัว ลูกแรกครับ
หนึ
หนึ่งค่รับ
ง
สองครับ
เฮ้ยเขาใช้หลักการอะไรวะไม่ชนแป้นด้วยอ่ะ
สามครับ สี่ครับ ห้าครับ หกครับ
เฮ้ยแม่นว่ะไม่ต้องชิงแป้นด้วยอ่ะ
เจ็ดครับ แปดครับ
เก้า
เก้า เก้าแล้วนะครับ สิบครับ อีกลูกเดียวพอครับอีกลูกเดียวพอครับสิบเอ็ดลูกครับอีกลูกครับ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับพอแล้ว
ฮะ
วูชูดได้ทั้งวันน่ะ
พอนะ
จริงหนูว่าไปได้เรื่อยๆ
เออ
พอนะ
แล้วล่ะ
สิบเอ็ดลูกครับ
เออ เออ
ชุดทั้งวัน
คือทั้งวันน่ะ
ชุดทั้งวันครับ
แม่นมาก
นี่คือด่านแรกอุ่นเครื่องก่อน
ครับ
ด่านต่อมานี้เริ่มมีเวลามากดดันครับกติกาของเราคือในเวลาสามสิบวินาทีพี่ต้อยต้องชูตต่อเนื่องให้ได้สิบลูกครับ เต็มตัวนะครับผมบอกเริ่มให้เริ่มนะครับ พร้อม เริ่มครับ หนึ่งครับ
หนึ่งฮะ
สองครับ
โอ้โห
สามครับ
สาม สี
สี่ครับ
่
เฮ้ย
สำคัญต้องรับบอลด้วยนะครับ
ปั่นไซส์
ห้าครับ
ห้า
หกครับ
โอ้
เจ็ดครับ
เจ็ดโอ้โหแม่นยำมากเลยอ่ะ
แปดครับ
แปด
ต่อครับ เก้าครับ
เก้าสบายแล้ว
สิบครับต่อครับ
แถมด้วยแถมแถม
สิบเอ็ดครับต่อครับต่อครับต่อครับ โอ้
โอ
สิบ้เอ็ดลูกครับ
โอ้โห
พี่ต้อยครับมีตรงนี้แล้วจะง่ายขึ้นเคยเคยเล่นแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยอะ
ลองดูนะครับ ปิดตาชูดบาสครับ
ครับ
โอ้ตายแล้ว
อืมใคร
คุณคุณคุณซุปคะ
ใครใครช่างคิดนะครับ
ใครคิดคะไหนขอบอกตัวการสิคะ
อยากทราบคนคิดเกมใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ค่ะ
เออรู้สึกจมน้ำตายไปแล้วนะครับผม
ต้องการโอกาสกี่ครั้งในการชูดครับ
แล้วแต่คุณดีกว่า
โอเคครั้งเดียวครับ
ฮะ
เฮ้ย
พร้อม เชิญครับ
หลงเหรอ เฮ้ย หลงหลง
ขอดูอีกลูกครับขอดูอีกลูกครับ โอ้โห
แน่นอนมาก
โอ้แน่นอนมากแน่นอนมากแน่นอนมาก
พี่ต้อยครับพี่ต้อยเห็นทีมงานผมชูป้ายไหมครับเขาเขียนว่า
หันหลังครับ
หันหลัง
โอ้โห
ลุงต้อยใช้เทคนิควัดองศาการชูตด้วยข้อศอก เมื่อมั่นใจแล้วก็ได้เวลาชูตครับ
คนคนหนึ่งเคยยืนมองไปบนฟ้าอันกว้างใหญ่ วันเวลาเวียนไปก็ยังมองฟ้าตรงที่เก่า ใครจะมองว่าเราเป็นคนชอบย้ำก็ช่างเขา คงมีด วบางดาวรอเรามองซ้ำบ้างใช่ไหม ให้ย้ำมันต่อไป ให้ฝันมันต่อไป
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ